นี้มาดูวิธีการสกรีนเสื้อครับผม ลายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว สกรีนสองสีสองบล็อกครับผม นี่เป็นบล็อกแรก บล็อกแรกเป็นสีเหลืองครับผม บล็อกที่สองเป็นสีดำ เป็นผ้าชิ้นหลังครับผม ผ้าเป็นชิ้นครับสำหรับอาทิตย์นี้ เป็นงาน repeat ครับ งาน repeat ของลูกค้าชาวญี่ปุ่นครับผม เดี๋ยวให้ดูครับผม นี่เป็นสีแรกครับผม ถ้าสกินสองสีก็จะออกมาประมาณนี้ครับ สวยงามครับผม เป็นสีแรกอยู่ครับผม ไปเป็นสีที่สองครับ สีที่สองเป็นสีดำครับผม สีดำนี้เป็นสีสุดท้ายแล้วครับ กินสีนี้ก็จบเลยครับ เดี๋ยวให้ดูความสวยงามใกล้ๆครับผม ครับ คือสีที่สองลายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวครับผม ก็สีแรกก็ประมาณนี้ครับ สองสีสองบล็อกครับไม่ยากครับผม กินให้ดูทุกช็อตเลยครับ ใครสนใจก็สามารถมาดูได้ครับผม พิกัดอ่อนนุชครับผมซอยสิบ ลายนี้เป็นผ้าชิ้นครับเป็นออเดอร์ของลูกค้าชาวญี่ปุ่นครับผม ลายนี้ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะให้ดูผ้าเป็นตัวด้วยครับ คลิปนี้เอาผ้าเป็นชิ้นไปก่อน สกรีนแบบเต็มตัวก็ทำได้ครับผม งานที่ยากๆไม่มีใครทำ อันนี้ทำได้หมดครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี้ก็ได้เยอะอยู่ครับผมเอาให้ดูครับ กินเสร็จแล้วก็ตากครับผม ครับ กินเสร็จก็ตากครับผม กินเสื้อครับ นี่คือบล็อกสกรีนครับผม ครับก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับผม